สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคย แต่ละวันของเรานั้นจะต้องมีผู้ก่อกวนหนึ่งอัตรา นี่ไง อัตราใหญ่เลย แต่ว่าแมวนี่คือขั้นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ที่ไม่พื้นฐานนี้ก็คือไก่ค่ะ ไก่มาไข่ในกระบะทรายแมวและแมวจะเข้าไปซี่จังได้แต่ทุกวันนี้ที่ทรายแมวเปลืองไม่ใช่เพราะแมวนะเป็นเพราะไก่เออดมผิดเปล่านะไม่ใช่ลูกเรานะนั่นคือเจ้าชายเย็น ตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้หน้าผากเราก็ยังดำไม่หายขนมแมวที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ตั้งแต่รอบนึงก็คือยังเหลืออยู่ซองซองก็เลยเอามาให้เจ้าชายเย็นกินมันยังไม่หมดอายุนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะว่าเฮ้ยเอาความหมดอายุแมวไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่หมดเออเจ้าชายเย็นก็กินอร่อยด้วยนะเป็นไงล่ะทำไมเป็นการกินที่รู้สึกว่ามันซีเรียสจังเลยเห็นไหมอาหารเม็ดก็ได้แมวซองก็ได้ได้กินเยอะกว่าแมวตัวเองอีกนะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศยามเย็นที่หลังจากเด็กกินข้าวเสร็จพวกเขาก็จะลงมาเล่นถนนใช่ไหมทุกคนเออเราก็ต้องตามเขาลงมาไม่ใช่เรามาลงเขาเขาเขาตามเราลงมา ก็จะมีอ้ายมีไปมีเออแล้วก็มีฟูค่ะดมด่ากันอีกแล้วโอ้ยฟูเราไม่มีที่ซีหูซีตาหรืออย่างไรเนาะมาซีหูซีตาใส่กล้องเพราะนักทำลายร้างแบบไม่เจตนาแต่มันจะพังพินาศเอานะนี่ช่างเป็นบรรยากาศที่อยู่เย็นเป็นสุขมากเป็นการหยอกล้อกันแบบเบาๆเนาะขนาดคนยังบอกว่ายิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสแมวก็ยุ่มหัวกันวันละนิดจิตแจ่มใสแล้วหายไปไหนแล้วแมวเอาอยู่นี่ไง ไปไหนอีกแล้วอ่ะอยู่นี่ไงทำไมกลับมาแล้วคือท่าเปลี่ยนท่าตลอดเลยเอาอยู่ไหนหายไปไหนแล้วนู่นเอาเอาไปไหนอีกเออหายมันแบบ very happy มากเลยเนาะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจก็สักก้อนเมื่อกี้คือเหนื่อยไงไม่รู้ใครเหนื่อยเลยเจ้าเสี่ยวฟูกับเจ้าเสี่ยวไปเนี่ยและในขณะนั้นแม่นางเที่ยวเออได้นอนกิ้งไปแล้วหวังกิ้งทับขี้ไก่เหมือนลูกเมื่อวานนี้อีกนะอ้าวจะบอกว่าเจ้าเสี่ยวฟูเป็นแมวตัวเดียวที่ขยันนะมีปัญหากับขี้ไก่ตลอดแต่บางครั้งจะก็รู้สึกว่าชีวิตอ้ายน่าจะเหนื่อยเกินไปพักผ่อนสักหน่อยก็ยังดีตามมาดูว่าเขาพักผ่อนยังไงในกรงเนาะโอ้ยนี่ไงคะนี่คือเจ้าเสี่ยอ้ายก็คือจะนอนกับเจ้าเสี่ยวไปแม่แขนโผล่โอ้ดูสภาพแล้วนี่คือรักกรงเป็นอย่างมากเนาะนี่ถ้าตื่นมาสภาพหน้าก็คือจะเป็นรอยกงหมดแล้วและมือก็ไม่มีที่จะไว้ก็เลยต้องย้อนแขนออกมาส่วนเจ้าเสี่ยวไปของเราก็เหมือนจะรับเนาะแต่ไม่รับตาดูแบบนี้เหมือนแมวบ้านตัวเองตัวยาวยังไงก็ไม่รู้เนาะแทบจะสิ่งกงนอนน่ะแต่เดี๋ยวก่อนมาดูอีกสองตัวที่เรือว่านอนอย่างไรเนาะเหตุที่เจ้าเสี่ยวเออลงมานอนข้างล่างเพราะว่าเจ้าเสี่ยวฟูนั้นคือน้องคนเดียวเต็มเบิดเลยแม่ผู้ไม่อยากเบียดลูกเนาะจึงตัดสินใจเสียสละเดี๋ยวพาเขาไปดูกันใกล้ๆว่าแมวนอนอย่างไรเนาะคือแบบเจ้าเสี่ยวฟูแบบนอนเต็มมากเลยนะทุกคนสังเกตได้ว่าแมวตัวใหญ่มากคือแบบไม่มีพื้นที่ให้เจ้าเสี่ยวเออเลยและดูข้างบนสองตัวเขานอนด้วยกันแบบน่ารักตะมุตะมิดีเนาะไปก็นอนแบบตัวโค้งเชียวอย่างอ้ายก็คือนอนแบบนอนแบบแขนโผล่แต่ห่างก็โผล่ลูกหมาด้วยทั้งสองตัวเลยเจ้าเสี่ยวฟูของเราก็คือนอนแบบไม่เผื่อแผ่ไข่ไม่ต้องมีใครมานอนด้วยจะนอนคนเดียวเนาะแมวคือแบบหลับลึกมากโอ้ฝันถึงไหนแล้วเนี่ยเวลาอยู่นิ่งๆไม่ขยับอะก็น่ารักไปอีกแบบถอยออกมาดูไกลๆกันดีกว่าคือจะบอกว่าท่าจริงท่าแมวก็เหมือนท่าคนนอนนั่นแหละเนาะเหมือนท่าตัวเองนอนยังไงก็ไม่รู้อ่ะตื่นเพิ่งตื่นเพิ่งรู้สึกตัวพอหนุ่มของเรารับอร่อยกว่าเพื่อนเลยเนาะแต่ภาพมันที่เช้าวันต่อมาเจอเจ้าเสี่ยวอ้ายก็คือไม้โลกก็คือเป็นที่หยอกเล่นของแมวได้ตลอดเวลา ลาไปกับเขานะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย